สวัสดีครับ วันนี้เรามาค่ายทหารนะครับ มันเดินเล่นมันดูวิวครับเรือ จากช่องมอสตาร์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อยู่เรืออยู่เรือนี่ครับเรือลำเบลเลอร์แหละลำใหญ่ แต่ยังไม่ขึ้นไปดูนะครับเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
จักหน่อยหมาก็กัดเอาล่ะบ่ว่า
เพิ่งมาถึงนะเพิ่งมาถึง ด้านหลังของเราก็มีเรือครับมีเรือ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปเราจะขึ้นไปดูเรือครับ พิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวเราขึ้นไปชมดูข้างบนมันจะเป็นไงเอาเลยฝากกล้อง
อิหยังดอก
มามาขึ้นมาชมข้างบนนะขึ้นมาชม
เสียงหัวเอาไปถิ้มได้แล้ว
นะครับตามมาตามมาจะมีอะไรจะมีอะไรดีจะมีอะไรบ้างมาดูนะไม่เคยขึ้นมานะครับเพิ่งครั้งแรกอุโมงค์อะไรวะเนี่ยโอ้โหมีอุโมงค์
ยืมสักลูกดิ
เอาไหมสักลูกขายไหมเอาไหมสักลูกเลยนะโอ้ยหัวแดงกันเลย
ยิงสักลูกดิ
นิวเคลียร์นิวเคลียร์บอกนิวเคลียร์เฮ้ยนิวเคลียร์ลูกลูกโอ้ยอันนี้มันเดินมาเดินมามีอะไรดีๆอะไรวะเนี่ยอ๋อที่ยัดเข้าเข้าเข้านั่นเหรอมีกระสุนยัดเข้านะยิงออกนี่ยิงออกปลายปลายถ่ายปลายดิอืมถ่ายปลายจะเนี่ยใช่ไหมนี่เนี่ยยิงออกนี่ครับมีอะไรเรื่องอะไรเนี่ยขึ้นมาเล่นเลยลูกสมอเยอะอะไรเยอะแยะมีสมอมีอะไรเยอะแยะเครื่องเล่นของเด็กนะผู้ใหญ่จะขึ้นมาเล่น
อ๋อมีมีร้านอาหารพร้อมบ่
มีอันนี้คือมีร้านอาหารครับวิวร้านอาหารที่นี่ปิดสามทุ่มนะครับปิดสามทุ่มมาใครใครว่างก็มาแวะเล่นได้นะความผจุญเอาสักลูกไหมลูกเนี่ยเนอะสักลูกไหม ไปดูอันอื่นกัน อืม ไปดูไปดูอันอื่นกันครับไปดูอันอื่นกัน อะไรวะเนี่ยโอ้โห ดูอะไรวะเนี่ย
ไปอยู่บ่ทั้ง
เดินไปเลยครับเดินขึ้นฝั่งไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นข้างบน ขึ้นบนนี้นะขึ้นบนนี้ ขึ้นบนนี้นะครับ อันนี้ห้องห้องครัวครับห้องครัวห้องครัวบนเรือ ห้องครัวห้องครัว ห้องทำกับข้าว ก็ประมาณนี้ห้องครัวครับห้องครัว เดินไปต่อ อันนี้ห้องอะไรหม้อหุงอ๋อหม้อหุงข้าวครับโอ้โหหม้อหุงข้าว เปิดได้ไหมเนี่ยหนักที่หายเลยเปิดไม่ได้หนัก นะครับเราจะไม่เยี่ยมชมเดินมาดู อันนี้ห้องอะไรครับ อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย ไม่มีบอกเลย
เพราะมันมันเป็นอะไร เรือคอแล้วเขาเจ้าลากเขามา
คล้ายๆห้อง ล้างครับคล้ายๆห้องล้างล้างจานล้างอะไรเงี้ยเพราะมีอ่างด้วยอ่างล้างของด้วย
เรือคอเขาจะลากเขามาไปสิอย่าไปเปิดบ้า ดูด้วยตาเปล่า
อืม
เฮ้ยไม่อยากรู้
ไปดูห้องอะไรเยอะแยะ ห้องโถนายทหาร <laughs> ห้องต้นปืน ห้องต้นปืน อะไรวะ นี่ ห้องอะไรเยอะแยะมืดไปหมดเลย
เจอเรา เจอผีหลอก
ห้องอะไรเยอะแยะเลย นี่ก็รูปเรือโอ้ตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ย รูปเรือลำนี้ละมั้งเนี่ย ดูดิ รูปเรือลำที่ขึ้นมาครับ อันนี้น่าจะห้องน้ำ ใช่ไหมเห็นอ่างล้างหน้าอยู่ โอ้มืด เราไม่เข้าไป <laughs> มืด ห้องอะไรโอ้อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำอย่างนี้ ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำห้องอันนี้ห้องอันนี้อันนี้ห้องน้ำครับโดยรวมห้องน้ำ ขึ้นข้างบนหน่อย เฮ้ยไปไหน เราขึ้นข้างบน เยี่ยมชมข้างบนก่อน
ข้างบนทำไมไม่ใช่ข้างนอก
ข้างบนข้างบน
ข้างในไม่ใช่เหรอ
มานี่ขึ้นมา ลงบันได ให้ถอยหลังลงครับผม นี่ออกมาข้างนอกวิวข้างนอกครับ วิวข้างนอกวิวข้างนอก ออกมาดูวิวข้างนอกครับวิวข้างนอก นะ ดูวิวข้างล่างครับดูวิวข้างล่าง วิวข้างล่างครับวิวข้างล่าง ด้านหลังผมจะเป็นวิวข้างล่างนะ อันนี้จะเป็นปืนถังนะครับผม เป็นปืนถังเป็นปืนถัง ยิง ต่อข้างหน้า อุ้ย ดูแลใส่อุปกรณ์อะไรเยอะแยะ ตากล้องฝากหน่อย ถ่ายให้หน่อยตากล้อง
มันเป็นเรือเก่าดิ
ไม่รู้เป็นเรือนไหน
เรือเก่า
ให้ตากล้องจับไม่ถึงกี่นาทีก็ถ่ายอะไรกันไม่รู้ ไม่ถ่ายคุณ ดูดู เล่นเหมือนเด็กเลยคุณ ไหนวะเนี่ยอ๋อที่ยัดลูกเข้า ยิงปังเข้า ยิงมานี่มานี่มานี่ เดิน
ผู้ภาค
นั่งนั่งยิงนะ ที่นั่งเตรียมยิงครับ ไม่อยากนั่งครับอยากตูดมันหมุนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวของเขาเสีย โอ้ตากล้องก้มอะไรก็ไม่รู้ตากล้องนิ่งนิ่งนิ่ง ดูดิตากล้องของเรา
คนไทยด้านนี้ โอ้ มันตำๆนะจ๊ะ
เดินมาเดินมาเนี่ยเดินมาเนี่ย เนาะก็เป็นวิวบรรยากาศช่วงเย็นๆ เออแม่กลองเป็นวิวบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆช่วงเวลากี่โมงวะเนี่ย ห้า โมงครึ่งประมาณโดยประมาณ มีร้านอาหารครับใครหิวก็แวะมากินได้
วัด
อากาศเย็นๆ
ไป พาไปกินนะ
มีเรือลำเล็กด้วยนะ
พาไปกินซีฟู้ดหน่อย
เรือลำเล็กโอ้โหซีฟู้ด
ไปไหม
มีเรือลำเล็กนะครับเนี่ย เรือเรือเพื่อช่วย เรือตอน เรือเรือสำหรับเรืออะไรวะ
ฟาสมีแอร์ครับ
อันนี้แอร์แอร์อะไรเขาเรียกแอร์อะไร
แอร์กี
คลิปนี้ก็ขอจบประมาณแค่นี้เนาะเดี๋ยวมันยาวไป โอเคครับสวัสดีครับ